สวัสดีครับอยู่กับผมเจเจนะครับผมก็แล้วฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจนะครับอ่ามื้อนี้ก็ มารีวิวเพนียดอ่าสองสองแบบนะครับ อาจารย์เป็นเพนียดคอนบนนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นแบบรุ่นเก่านะครับผมอาจารย์ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าอ่า เพราะว่ารุ่นเก่าจะเป็น อ่าเก้าเก้าเขาเรียกอย่างขั้นข่วงหุ่มใหม่นะครับผมอ่าแบบว่าเป็นเป็นเหล็กหุ่มใหม่นะครับผมส่วนรุ่นใหม่จะเป็นเหล็ก เหล็กดิบนะครับผมเหล็กดิบสามมิลนะครับ อาจารย์อ่า
สามหุน
เออเออสามหุ่น <laughs> ว่ามีเท่าอาจารย์ เหล็กดิบสามหุ่นนะครับผมอ่าก็จะเฮ็ดยากก็กันเจาะยากก็กันแล้วก็แข็งก็กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะขึ้นขั้นฝาดเบิ่งเลย ปึ๊บ เหมือนเหมือนเดิมครับอาจารย์ผมพอลงฟรึบแค่นั้น นะครับผมอ่า ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตากับประมาณนี้ครับผมอาจารย์ใบนี้ก็ยังว่างอยู่ด้วยครับผมเขาไปส่งให้เพื่อนให้มือว่านนะครับผมสองใบนะครับผม แล้วก็สองใบนี้ก็ว่างนะครับ อาจารย์อ่าโอเคนะครับผมอ่ะลั่นใบนี้ก่อนเลยนะครับผม ตบมือตบมือ โอเคนะครับผมสำหรับใบนี้ อ่าสัดส่วนก็เหมือนเดิมแหละครับ อาจารย์เป็นลวดสปริงเบอร์ขั้นฝาดเป็นลวดสปริงเบอร์ สองจุดห้า ยาวห้าสิบนะครับผมแล้วก็ กระโจมก็คือเก่าครับเส้นสุดท้าย ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง ยี่สิบแปด แล้วก็เส้นนี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับผมสูงเท่านี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับเท่านี้ก็เหมือนเดิมครับอาจารย์ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับผมอาจารย์อาจารย์ท่านใดสนใจแบบจุดๆนะครับผมโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ อาจารย์ใบนี้ว่างพอดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกำลังจะว่านเขานะครับผมสำหรับภาคอีสานนะครับผม
ราคา
นะฮะ
สินสอดอ่ะ
สินสอดอยู่ที่ สิบเอ็ด ใบแดงรวมส่งแบบโอนนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยครับอาจารย์เป็นเหล็กดิบนะครับตัวนี้
อันนี้อ่ะ
ฮะ
ตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นธรรมดานะครับผมอาจารย์ตัวนี้เป็นธรรมดายังเป็นรุ่นเก่านะครับผมตัวนี้สิบใบแดงรวมส่งแบบโอนนะครับผมธรรมดาอ่า สัดส่วนก็คือกันนะครับผมอาจารย์โอเคนะครับผมสองใบนี้ว่างนะครับผมพ่นดำด้านให้เรียบร้อยนะครับผมพ่นดำด้านบางๆให้นะครับผมอ่าพ่นหนาอย่านกตื่นเนาะครับ โอเคคุณพ่อหรือว่าอาจารย์ท่านไหนอยากได้เอาไปลองเบิ้งนะครับผมมือใหม่มือเก่าอยากเอาไปเล่นก็ สามารถพูดคุยเอามาสอบถามได้เลยนะครับผมพร้อมส่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม อ่าก็ฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจน้ำเนยด้วยครับขอบคุณครับ